อันที่ค่าตัววะอัน
อย่างผมนะเด็ก สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ มีรุ่นพี่ที่แบบว่า เคยผ่านบำบัดมาจะมาเล่าเรื่องฮาๆสนุกสนุกนะครับขำๆอย่าซีเรียสนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเรื่องที่เล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากแชร์ ประสบการณ์แค่นะครับ รับรองได้ครับ ไม่เดือดร้อนใครนะครับ รอติดตามนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง อ้าวแล้วก็นี่ครับ พี่ชายผมนะครับที่ผมไปเจอตอนแดน6
บางบอน
นะครับ บางบอนเจอแดน6ปีนะ
ปี
53
53
เนี่ยนะ
ครับผมปี 53ครับ
ปี 53เนี่ย ก็เขาจะมีแบบว่า มาเล่า เรื่องที่ไหนอะ
ที่ต่อจากปี53ครับ พวกตอนนั้นพวกแก๊งโอรสหรือ พวกที่ว่าฝั่งธนดังๆอยู่แล้วมันจะมี การแลกเปลี่ยนเรือนจำครับพวกนักโทษเกเรครับ ตอนที่พวกตูนโดนอุ้มพวกอาร์ตพวกอาร์มพวกอะไรโดนอุ้มครับ แล้วก็มีอาร์ตไปอาร์มไปบำบัด ตูนไปบำบัดมี 3-4 คนแล้วก็แห้งไปบำบัด พวกนั้นก็ไปที่อื่นนครปฐมมั่งอะไรครับช่วงนั้น แล้วผมปล่อยไปจาก พิเศษธนประมาณปี55ครับแล้วผมก็เข้าไปบำบัดต่อ
อ๋อแป๊บนึงครับ ก็คือเรื่องอันนี้เราเล่าได้นะครับ แต่อย่าให้เขาแบบว่าเดือดร้อนแล้วขอเล่าความจริงนะครับพี่แบบว่าไม่นี่ที่เราเคยเจอแล้วไอ้นี่นะครับ ก็คือนะครับ ก็คือวันนั้นปล่อยมาเสร็จพี่ก็ไปบำบัดต่อเลยใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวนะ
ปล่อยมาได้พักนึงจากปี55ผมก็ไปเข้าฟื้นฟูก่อนครับ เข้าฟื้นฟูก็เจอพวกเพื่อนเก่าๆฟื้นฟูช่วงนั้นโปเป็นพ่อบ้านอยู่ครับพ่อบ้านฝั่งธนอยู่ฟื้นฟู
โปโลนี่คือพี่ออฟ ออฟโอรส
โปโลรถ
โปโลใช่ไหมตอนนี้อ๋อ ครับอ่ะ
ครับผมแล้วผมก็ปล่อยไปจากรอบนั้นปุ๊บผมก็มาเข้าคอกไปบำบัด ก็ไปเจอ คนเก่าที่เคยอยู่บางบอนที่โดนอุ้มไปครับ พวกแห้งพันยาวพวกนี้ครับ ก็ได้ไปอยู่กับเขาครับ แล้วตอนหลังก็พวกหัวหน้าตีก็ย้ายมาตีโอรสครับย้ายมา ประเด็นมา
โอ้ยรู้จักตีโอรสด้วยเหรอ ขออนุญาตนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อใครไปแล้วอ่ะก็ขออนุญาตนะครับ แค่จะมาเล่าเป็นอะไรเรียกว่าเล่าเป็นอะไรนะ
วิทยาทาน
เล่าเป็นนะ
เป็นวิทยาทานครับอันเรื่องเก่าครับ
ครับ ถ้าเอ่ยชื่อใครไปนะขออภัยด้วยนะครับ แค่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ เอาละให้พี่เขาเล่าต่อนะครับ
ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่ย้ายเรือนจำนักโทษกันครับมันก็มีการ เก็บโจทย์กันมาตามที่แผลใครทำอะไรไว้พิเศษกรุงเทพย้ายไปบางบอนบางบอนอุ้มมาบำบัดอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนั้นผมเข้าไปพอดีนะครับ
โตเร็วเข้า
ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงแบบเราเรียนรู้นะครับ ว่าฝั่งบ้านเราเกเรปุ๊บเข้าไปบำบัดก็ต้องเจอโจทย์ อยู่ที่เราจะยืนยังไงทำยังไง คุกมันไม่ใช่ของเล่นอยู่แล้วครับไม่มีใครเข้าไปอยากอยู่ในนั้นครับ
เดี๋ยวไปใส่ อ๋อ ก็คือนี่นะครับ เอาแบบว่าเล่าแบบว่าแผลที่แบบว่า เอาแผลที่แบบเล่าฮาฮาสนุกๆดีกว่าแบบว่าที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นเขาอ่ะมีไหมครับ
แผลฮาก็คือกรรมติดตัวหรือไงครับฝั่งทนเขาก็ มาซื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าไปบำบัดเขาก็ซื้อเรื่องหาว่า เคยทำ ตาแมวไว้ตาแมวพิเศษกรุงเทพผมก็ไม่รู้จักครับเขาถามผมเขามาซื้อเรื่องผม ผมก็บอกผมไม่เคยทำเขา เขาก็มาบอก เด็กของทนนั้นรู้สึกไว้แห้งมันไม่รู้ผมโดนลองใจแล้วไม่รู้ครับแต่ช่วงนั้นบำบัดแดนสองก็รู้อยู่ครับบางซื่อกับยานนาวาครับที่ตึงอยู่ครับตอนนั้นตอนที่ผมอยู่ครับ อ
แล้ว
ย่าว่าแต่อะไรครับ ไปอยู่ที่นู่นนะครับ อาวุธนี่ไม่ต้องถามถึงทั้งมีดทั้งดาบทั้งเหล็กทั้งอะไรครับโอ้โหแม่งเยอะจริงครับผมไปสัมผัสมาแล้วครับ น่ากลัวเหมือนกันครับ
อ๋อแป๊บนึงครับ คนที่เอ่ยไปบางซื่อไม่ว่าจะเป็นยานนาวา ก็ขอโทษด้วยครับ อย่าคิดมากนะครับ แค่เล่าสู่กันฟังไม่ได้ต้องการที่อะไรนะครับ แค่เล่าเฉยๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ
ไปพักก่อนดิพักก่อนพักก่อน
โอเคครับ ไปต่อครับ
ถึงไหนแล้ว
ถึงไหนแล้วอ่ะ
ตอนนั้นเข้าไปมันก็ถึงตอนนั้นมันเข้าไปก็มันเป็นแผลที่แรกเรือนจำนะครับพวกมันยังมีตอนนั้นมัน ยังโอรสยังแรงอยู่ครับบางซื่อเขาก็เลยแบบอยากรู้จักโอรสพวกผมก็เข้าไป นามเขาเลยเช็คผมครับว่าโอรสไหมผมก็บอกว่า
แป๊บนึงผมขอถามก่อน พี่อยู่รถใช่ไหม
ถามว่าอยู่ไหมก็เพื่อนกันครับรู้จักอยู่ในกลุ่มกันครับผม อยู่ในกลุ่มกัน ใช่ผมอยู่กับแห้งกับพานยาวครับ พวกลูกกอล์ฟอะไรเยอะก็อยู่กับผมลูกกอล์ฟก็เป็นพ่อบ้านผมแดนหกครับ
อ๋อแป๊บนึง อ๋อพี่แห้งตัวเล็กๆผมเจออยู่แดนหกใช่ไหมพี่กอบลูกกอล์ฟวังน้ำเกลือผมก็เจอแดนหกปี53อ๋อเล่าต่อเล่าต่อ
ครับมันเป็นช่วง แรกเรือนจำครับช่วงนั้นก็ ของเมามันก็เยอะ ก็รู้กันอยู่ครับคนที่เข้าไปก็รู้อยู่ทั้งนกทั้งอะไรเยอะ ช่วงนั้นใครดีใครก็ได้ครับเป็นช่วงที่แบบ ต่างคนต่างอยากเมาอยากชิงเด่งชิงเด่งกันนะครับผม อยู่ที่เราวางตัวมากกว่า ไปวางตัวยังไงก็ใครมีแผลอะไรก็ตามนั้นนะครับผม มันก็เป็นวิทยาทานนะครับผมเห็นมาแล้วที่มันทะเลาะกันสุดท้ายมาคนที่มันไฟกันแล้วก็ตายกันมันก็เป็นเพื่อนกันเป็นน้องกันเป็นพี่กัน
โอ้ย
ผมอยู่บำบัดมาผมเห็นมันไฟกัน
ดีมากปลาร้องละ
ตัวเนี่ย ตายครับในเรือนจำตายจริงครับไม่ได้ตายปลอมครับตายเลยครับ
ปลาเอาคืนมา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 
ช่วงนั้นหัวหน้าตีเขาก็อยู่
โอ้วอโต้
แต่แต่มันมาเล่าแล้วมันไม่ดีครับผมเพราะเขาไปดีแล้วครับ ไอแมน เตาปูแมนบางซื่อ ทะเลาะกับบางซื่อเต้ยทางบางซื่อไฟกันตัว
โอ้นี่แผล อันนี้คือแผลบู๊ตัวแบบลูกผู้ชายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับ ต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษนะครับที่มาเล่านะครับ ขอโทษด้วยนะครับไม่ เรียกว่าอะไรนะต้องขอ
เป็น ขอโทษด้วยเป็นวิทยาทานเล่าเป็นวิทยาทานครับตอนแรกมันก็รักกันดีอยู่แหละเป็นพี่เป็นน้องกันพอไปมาแบ่งพวกแบ่งฝั่งกันทีนี้ก็มาทะเลาะกันเองยานนาวากับบางซื่อ ฝั่งบำบัดเขาก็ทะเลาะกันเอง มันก็เหมือนกับบ้านเราแหละ ฝั่งธน อะไรโอรสกับราชบูรณะอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ถูกกันบางทีก็ถูกกันอยู่ที่อยู่กลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็เหมือนกันครับ
แต่สุดท้ายก็คุยกันได้เป็นเพื่อนพี่น้องกันหมดใช่ไหมครับตอนนั้น นะครับ นี่เล่าเฉยๆนะครับคือแบบว่าอยากเล่าให้ฟังเฉยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับอ่ะ
เนี่ยตอนที่ผมเข้าไปตอนแรกหัวหน้าตีตอนนั้นเขาดังอยู่ภาคใต้เขาติดคุกวนไปอยู่ลูกกอล์ฟก็ยังอยู่ข้างในอยู่ วนไปภาคใต้โดนอุ้มไปครับแล้วเขาประเด็นมาที่บำบัดครับโจทย์เขามาแบบเต็มเลยครับ แล้วผมก็ไปเดินรับเขากับแห้งแห้งบอกไปดูเลยตีจะเลือกอยู่บ้านไหน หัวหน้าตีก็เลยเลือกลงบ้านยานนาวาก่อนบ้านยานนาวามันเคยเจอผมฝั่งธน พวกไอ้ตั้มบ้าพวกอะไรเคยเจอผมฝั่งธนผมก็เอาพวกเขาไว้ ก็มีความดีอยู่เขามาถึงนี่พวกนี้มาบางซื่อมันขึ้น มันอยู่กัน ปุ๊บมันก็เอาผมเลยตอนนี้ บอกเล่มีอะไรนะเองเจ็บข้าเจ็บ แดนเนี้ยแดนสองบำบัดข้าไม่ให้ใครแตะเองเลยฮะ
แป๊บนึงนะอันนี้เขาพูดใครครับ
ตั้มบ้ายานนาวาตอนนั้นยานนาวาก็ตึงอยู่
ตั้มบายานาวาตึงอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
พี่ตั้มบาก็ต้องเรียกว่าพี่ป่ะเพราะอายุกับผม
พวกแผลเก่าๆเขาผมก็ไม่รู้ว่าแผลอะไรกันครับแต่ตอนที่เต้ยมันไฟกับไอ้แมนเนี่ยมันเป็นแผลเรื่องแผลบางซื่อกับยานนาวาครับ มันเป็นอดีตครับผมว่าเล่านี่นะเล่าให้น้องๆฟังเพื่ออะไรว่า
มาแล้ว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 
บางทีเพื่อนกันอ่ะเล่นงุ้งน้อยยอมได้ก็ยอมไปเถอะครับมันไม่เสียหายเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมดูแล้วจากที่เล่นเล่นกันไปเล่นกันมากลายเป็นโจทย์กันตอนนี้ พอมาแทงกันตายไฟกันตายก็มาขอโทษกันตอนหลังไอ้เต้ยมาเล่าให้ผมฟังว่าไอ้แมนมาขอโทษ ขอโพยกันแต่เต้ยมันไม่ไหวแล้วมันโดนแทงเข้าคอ ทะลุออกปาก ตายครับผม ตอนช่วงนั้นมันมีนกมีอะไรอยู่ด้วยเขาโทรศัพท์มาที่โรงพยาบาลบอกว่าเต้ยไอ้แมนตายแล้ว มันเป็นแผลแก้แผลอะไรกันของเขาอะครับเราก็ไม่ได้เราก็ได้แต่รู้เรื่องกับยืนกลางเราจะออกตัวไม่ได้เขาขีดเส้นใต้ไว้อย่างนั้นนะฝั่งนู้นถ้าเป็นฝั่งบ้านเขานะเขาขีดเส้นใต้แนวไฟคือไฟตัวๆเลยนะครับลงเหล็กเขาจะมามีถ้าใครไปกระโดดไปคนเดียวนี่คือเรียบร้อยเลยนะทั้งบ้านเลยนะถ้าเขาไฟกันไฟกันตัวๆนะ บางซื่อกับยานนาวานี่เขาไฟกันตัวๆเลยถ้าใครแอะแอะเดียวนี่คือเรียบร้อยทั้งบ้านเลยปิดเลยนะครับตอนผมอยู่อะ ตอนนั้นมันอยู่บางซื่อเขาว่าเอาผม ยานนาวาเขาว่าเอาผมเหมือนกันฝั่งธนแต่เราอะฝั่งธนเปิดบ้านไม่ได้ เปิดเราก็อยู่กันแค่กลุ่มเล็กๆใช่ไหมแต่ไปขึ้นอยู่กับบางซื่อยานนาวาอะไรเงี้ย ขึ้นอยู่แต่แผลพวกนั้นคือแผลใครแผลมันใครเข้าไปก็แผลใครแผลมันทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมแหละผมว่านะ แผล เป็นแผลเก่าแผลใหม่ ที่เขาสร้างกันไว้แหละตั้งแต่รุ่นก่อน รุ่นเก่าใครเบื่อแล้วเขาก็ไม่อยากเข้าแล้วคุกครับผม
ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ เหตุเกิดที่ไหนนะพี่ บำบัด
บำบัด
บำบัดนะครับก็ ที่พี่เขาเล่ามาก็เหมือนว่า ตอนเนี้ยถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่อ่ะ แล้วอยากจะทะเลาะกัน หรือว่าจะท้ายิงกันไหว้กันไม่ว่าจะข้างนอกหรือว่าข้างในนะครับ
หยุดเถอะ
ก็อยากให้หยุดอยากให้หยุดให้คิด เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องมาขอโทษกันเราเป็นเพื่อนกันมีแต่ผลเสียนะครับคุยกันได้ก็คุยกันครับนะครับอันนี้คือแค่อยากเล่าเป็นประสบการณ์ที่เคยผ่านมาในชีวิตนะครับ แต่ถ้าการเล่าครั้งนี้มันไปกระทบใครต้องกราบขอโทษด้วยนะครับก็แค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วเดี๋ยวผมจะไปให้พี่เขาให้คำอะไรนะ ฟังเป็นอุทานนะพูดแล้วอ่ะพี่ ส่งท้ายหน่อยครับ
ก็ผมก็ขอให้ทุกคนที่ กำลังแบบอะไรอยู่ทะเลาะกันอยู่หรืออะไรอะบางทีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ยอมได้ก็ยอมกันนะครับ เราดีกันดีกว่าคนไทยทั้งนั้น รักกันไว้เถอะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับครับผมแค่นี้ครับ
ไม่ใช่แล้วอยากรีวิวรอยสักเปล่า
อะไรนะครับ
รีวิวรอยสักหน่อยเปล่า
ไม่ต้อง
สวยอยู่เอาไว้รอบหน้าดีกว่ารอยสักไว้รอบหน้ารอยสักพี่ก็สวยอยู่นะบอกให้ฟัง มังกรเฉินเท่าหนานอ่ะใช่ป่ะพันตัวใช่ป่ะครับขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ ชอบฟัง และก็ย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าการเล่าครั้งนี้มันไปกระทบใครนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจแค่อยากเล่าให้มันฟังเฉยๆนะครับขอบคุณครับ
เอาไป EP นึงหน่อยลองดู
โอเคครับเดี๋ยวรอยสักก็ไปดูตอนหน้านะครับ